เลยทุกคน เราจับมันมานอนในตะกร้า นอนตั้งแต่เมื่อเช้า ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงนะคะ บรรยากาศห้าโมงเช้า ครึ้มๆ อะไรประมาณนี้ นอนเป็นตาซังไหมทุกคน ดู นี่มันเขี้ยวมากเลยทุกคน ขอจับทีหนึ่ง อืม เมื่อกี้เดินมาดู นอนเป็นตาซังเลยไปเอามือถือมาถ่าย อืม คนรักหมาจะเข้าใจนะคะ อืม นึง ดูเพื่อนนอน นอนในตะกร้าอย่างนี้เลย <laughs> เออ จับมานอนก็